สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
โอ้ อุ้ยกัปตันอเมริกา ถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะ นี่ เอาละเดี๋ยวหมดเช็คอินก่อนดีกว่านะคะ คุณผู้ชมจะได้ตามมากันถูกค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้โมสอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นเกริกยุ้นพันธ์ค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่แห่งจินตนาการนะคะ แล้วก็โลกแห่งความฝันค่ะ ที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาได้มีการก่อร่างสร้างความฝัน แล้วก็จินตนาการของเขาสู่โลกแห่งความจริงค่ะ มีการเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ สะสมของเล่นต่างๆ มามากมาย เพื่อให้เราได้มาเยี่ยมชมกันในวันนี้ บอกเลยค่ะว่าไม่ง่ายเลยนะคะ กว่าจะมามีพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราตามไปชมกันนะคะ ไปกันไหมคะ ไปค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการมาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะต้องเป็นสายบุญเที่ยววัดไหว้พระนะคะ หรือว่ามาเสริมความมงคลให้กับชีวิตเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วที่อยุธยาเมืองเก่าของเราเนี่ยก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะคะ และที่นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นเกริกยุ้นพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลย หากคุณเป็นคนที่รักของเล่นของสะสม รับรองค่ะว่าสามารถอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะโมสก็นั่งอยู่กับอาจารย์เกริกยุ้นพันธ์นะคะ เจ้าของพิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นเกริกยุ้นพันธ์แห่งนี้นั่นเองค่ะ แรงบันดาลใจแรกเลยที่ทำให้อาจารย์มาเปิดพิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นอันนี้คืออะไรคะ
เมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ไปเรียนเอกศิลปศึกษาแล้วก็
อืม
วาดรูปเขามีประกวดรางวัลนอมาเกี่ยวกับภาพประกอบหนังสือสำหรับเด็กที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ส่งงานไปประกวด เป็นจังหวะที่ไปสอดคล้องกับการพัฒนาการเด็กการมองเห็นเกี่ยวกับรูปภาพได้รางวัล1ใน
อืม
13 คน
โอ
ไป้รับรางวัล แล้วเขาก็ให้อยู่ญี่ปุ่น 3 เดือน โดยที่ได้ทุนของยูเนสโกญี่ปุ่นอ่ะวันหนึ่งเจ้าหน้าที่ยูเนสโกอ่ะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ของเล่นสังกะสีของคีตาร่าที่เมืองฮาโกเน่อาคารหลังเล็กๆ แต่มีของเล่นที่ประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าของเล่นเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ด้วย จะเก็บแรงบันดาลใจอันนี้ถ้ามีโอกาสจะทำพิพิธภัณฑ์ของเล่นแบบของญี่ปุ่นบ้าง
อืม
ก็เริ่มเก็บตั้งแต่เรียนชั้นปริญญาตรีจนถึงทุกวันนี้ยังเก็บอยู่
โหก็เลยเป็นการเก็บสะสมของเล่นมาเรื่อยๆเพราะเราได้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นมาทีนี้เราใช้วิธีการหาของเล่นจากที่ไหนยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ เดิมเป็นครูอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
ค่ะ
ตอนค่ำของคืนวันเสาร์
ค่ะ
ทุกคืนจะต้องไปตลาดคลองถมของจึงมีจาก1ชิ้น เป็น2ชิ้นและเยอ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 ะจนเห็นในพิพิธภัณฑ์ร้านของเล่น
โอ้โหเวลาเราเห็นคนที่เขามาเที่ยวเขามีความสุขกับการเดินดูอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ทุกคนได้เล่นของเล่น
ค่ะ
เราเล่นแล้วมีความสุขพอเล่นเล่นเล่นแล้วเราก็ลืมไปแล้วแต่พอเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นวัยรุ่นพอมาพิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นแล้วมันย้อนวัยกลับไปคิดถึงวัยเยาว์ของเราแล้วมันอบอุ่นพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยมีของเล่นที่มีอายุลึกถึง200ปีมีตุ๊กตาดินเผาสมัยสุโขทัย700ปี
จริง ค่ะ โอ้โห
ตุ๊กตาเสียกบาลตุ๊กตาดินเผาสมัยอยุธยาที่เป็นเทอราคอตตา 400กว่าปีดังนั้นให้ความเชื่อมั่นว่าเรามีของอวดแล้วก็มาชื่นชมร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ เนาะเรามีของดีจริงๆนะคะมดได้ข่าวว่ามีหลายๆคนเนี่ยเอาของเล่นมาขายให้กับอาจารย์ด้วยเหรอคะ
ครับครับครับ ชิ้นที่เราไม่มีแล้วเราอยากซื้อเขาแล้วถึงก็ตอบรับว่าเราอยากได้
ค่ะ ค่ะ คุณค่าของเล่นแต่ละชิ้นอาจารย์มีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ
เล่นแล้วมีความสุข
ค่ะ
เล่นแล้วสนุกเล่นแล้วแบ่งปัน
ค่ะ ค่ะ
เล่นแล้วเก็บ
ค่ะ
ทนุบำรุงรักษาเล่นแล้วเกิดความคิดได้ความรู้
แต่ทีนี้นะวันนี้เนี่ยยังมีผู้ปกครองหลายๆท่านที่พอเห็นลูกเล่นของเล่นเห็นเด็กเล่นของเล่นเยอะๆแล้วเขาก็รู้สึกแบบเล่นไปทำไมไม่เห็นมันจะมีประโยชน์อะไรเลยอาจารย์อยากจะพูดยังไง
อย่างน้อยได้หยิบจับพัฒนากล้ามเนื้อมือของเล่นมันจะเป็น step ของมันมันจะพัฒนามนุษย์เหมือนกันของเล่นไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
แล้วอย่างณวันนี้ถ้าสมมติว่ามีคนชมอยู่แล้วเขารู้สึกว่าอยากสะสมบ้างอาจารย์แนะนำยังไงดีคะ
ต้องถามตัวเราเองว่าเรามีใจชอบจริงหรือเปล่าและศึกษาจริงๆจนแตกฉานเข้าใจในสิ่งที่จะทำแล้วแล้วก็ค่อยเริ่มสะสม
ค่ะ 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 ค่อยๆเริ่มสะสมอาจารย์มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงไหมคะ
จ้ะ อยากบอกพ่อแม่ผู้ปกครองพี่เลี้ยงเด็กอะฮะควรชวนลูกหลานอ่านหนังสืออย่าหยุดกินอาหารอร่อยอร่อยแม้กระทั่งอาหารพื้นบ้านแต่ต้องสะอาดเดินทางท่องเที่ยวเปลี่ยนฉากชีวิตเขาจะได้เห็นโลกกว้างแล้วก็ฟังดนตรีให้เกิดการคิดและจินตนาการดีๆแล้วไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ถ้าทำได้5อย่างจะเป็นคนที่เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วแข็งแกร่งแล้วเป็นคนเก่งไทยใหญ่อุดมดินดีสมเป็นนาสวนเพื่อนรักเราชักชวนร่วมช่วยกันมุ่งมั่นทำอย่าให้เกิดผลประโยชน์กับเด็กครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ได้เลยขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ
รู้สึกอิ่มเอมหัวใจรู้สึกใจฟูเหมือนที่อาจารย์บอกเลยเอาล่ะตอนนี้มดพร้อมแล้วเดี๋ยวมดรบกวนอาจารย์พาชมโซนต่างๆนิดนึงต่อนะคะ
ยินดียินดีอาจารย์จะพาไปครับ
ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ
เราจะเคยดูในหนังยุคคลาสสิกอะและจะมีตุ๊กตาแบบนี้หรือในรูปภาพที่เป็นพิมพ์หินโบราณก็จะเป็นตุ๊กตาแบบนี้ที่เราเรียกว่าชิด200ปี
ค่ะ
เขียนงานสไตล์อย่างเราทำภาพประกอบ
เป็นลายเส้นของเรา
เป็นแบบนี้
ค่ะน่ารักมาก
มีที่มามีที่ไปหลวงพ่อพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถอย่างพระเจ้าปราสาททอง
ใช่ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับชาวบ้านเห็นไหมมีบวชนาคแห่บวชนาคมีงานแต่งงานอเมริซันแดกที่ทำ
ค่ะ
Where the Wild Things Are ดินแดนแห่งเจ้าตัวร้ายเนี่ย
อ๋อ
ก็แอบใส่ไว้
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับพิพิธภัณฑ์ล้านของเล่นอาจารย์เกริกยุ้นพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บอกได้เลยว่าคุณจะต้องได้รับความสุขกลับไปแน่นอนถ้าคุณได้มาที่นี่นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวมดจะพาคุณผู้ชมไปหาของอร่อยๆทานกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันช่วงหน้าค่ะ